ไอ้ยหมูคุยกันหมูเอ้ยแชมป์แล้ว
ก่อนชกมั่นใจอยู่แล้วใช่ไหมมั่นใจไหม
ก็มั่นใจประมาณ 80% ครับ
ไอ้80%ที่เรามั่นใจเราคิดว่าสิ่งที่เรามั่นใจเรื่องอะไรบ้างจุดไหนบ้าง
มั่นใจว่าจะชนะประมาณ 80% อีก 20% ผมเผื่อใจไว้ครับ
จุดที่เรามั่นใจคืออย่างรูปร่างหรือว่าการฟิตซ้อมหรือว่ายังไง ที่เรามั่นใจนะ
ผมว่าเป็น สภาพร่างกายด้วยครับแล้วก็อายุที่น้อยกว่าแก
เหรอ
แล้วมวยหยุดไปนานด้วยครับ
อ๋อ
พี่หลงแกเลยอาจจะอืดๆหน่อยประมาณนี้
เฮ้ยหยุดไปนานก็หยุดพอๆกันแต่ทำไมเรามั่นใจนะหรือว่าซ้อมตลอดหรือยังไง
ผมไม่ได้ซ้อมตลอดครับเพราะว่าผมว่าผมอายุน้อยกว่าแกด้วยมั้งครับ
อ๋อ
สภาพร่างกายก็เลยน่าจะดีกว่า
เราปะทะเรารู้เลยใช่ไหมว่าเราไม่เจ็บเราไม่อะไรเลยเราเล่นได้ตลอด
ครับผม
แล้วขึ้นไปอาวุธพี่เขาแรงไหมต้นๆน่ะ
ผมว่าแกอาจจะแผ่วๆหน่อยมั้งครับ
อ๋อครับไม่แรง
ไม่
ดูไม่แรงเท่าไหร่
จังหวะ เขาไปโดนก่อนเขาเลยไม่มีน้ำหนักเตะถ้าเขาไม่โดนก่อนเขาก็อาจจะเตะแรง
อ๋อเราเล่นขาวก่อน
จังหวะ ไปโดนเขาไปโดนขาก่อนเพราะเราก็ต้องตั้งใจมาต่อยแผนนี้
แสดงว่าพี่แป๊ะนี่เตรียมแผนเจาะยางอะไรมาแล้ว
เตะแกต้องแตกแล้ว
เตะจนแข้งแตก
เออ
เฮ้ยเหรอ
เตะแข้งแตกเหรอโอ้เตะจนหน้าแข้งแตกเลยนะครับเนี่ยดูซื่อสัตย์หน้าแข้งนะแข้งของซื่อสัตย์มันแตกเลย
ไหนดูดิไหนดูดิอ๋อแข้งแตก แตก
อ๋อเอาหมูอยากจะบอกอะไร
อ๋อเนี่ย
FC บ้างวันนี้เราสำเร็จแล้ว
ก็ ขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมก็ นำแชมป์กลับพิจิตรได้แล้วครับก็
ครับ
ดีใจมากครับ
เป็นเส้นที่สองของในชีวิตไหม
ครับผมเส้นที่2ครับ
เคยได้มวยรอบ
มวยรอบยาแก้ครูครับ
ครับนี่เป็นแชมป์เวทีช่อง7เส้นแรก
ครับผม
เป็นเส้นเจ็บเส้นแรก
ครับผม
นี่ครับ
พี่แป๊ะมีอะไรแล้วไหมครับการเตรียมตัวคราวนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้มวยผม ตั้งแต่ผมทำมวยมาผมไม่เคยภูมิใจเท่ากับเขาได้แชมป์ไฟนี้
อืม
แสดงว่าคราวนี้ มั่นใจมามากเตรียม
ผมมั่นใจมากแล้วผมก็หวังมากเลยครับ
อ๋อหวังมากเลยนะครับครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเริ่มชกมวยตอนอายุ15
ครับเลิก26กลับมาจริงจัง20 ได้
เลิกกัน 16แล้วกลับมาต่อย
เออ
ครับ
20
เหลือเชื่อมาก
คนเราทุกอย่างครับถ้ามีความตั้งใจอะไรมันก็สำเร็จหมดแล้ว
ครับ
เพราะเด็กคนนี้เขามีความตั้งใจในตัวเขาอยู่แล้ว
ครับผม ครับยินดีกับซื่อสัตย์ด้วยนะครับ
ครับผมยินดี
ครับ
เยี่ยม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 
ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณมาก
ขอบคุณหมัดนะ